นิยายรักเรื่องโซ่สวาทซาตานแต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 23 ความรักที่มีค่ามันเป็นยังไง ฐาปกรณ์เฝ้าถามตัวเองเมื่อเขานั่งอยู่ในรถของพ่อที่เขายืมขับออกมาเพื่อจอดมองหน้าบ้านของวารี เพราะกลัวว่าเธอจะจำรถของเขาได้และหนีเตลิดไปเสียอีก เมื่อเย็นนี้เขาเห็นเธอเดินออกมารดน้ำต้นไม้ เห็นท่าทางของเธอเหม่อลอย เขาเห็นตะวันออกไปซื้อของสดเข้ามาทำอาหารกินกันในบ้าน ความสุขของพี่น้อง คำตอบของความรักที่มีค่า เขายิ้มเยาะ ครั้งหนึ่งเขาเคยมีความสุข แต่เขากลับมองข้ามมันไป แต่ตอนนี้เขาอยากจะไขว่คว้ามันกลับคืนมา อย่าล้อเล่นกับความรัก มีใครคนหนึ่งเตือน รอยยิ้มคราบน้ำตา เขาบอกเองว่าวารีเหมาะกับเสียงหัวเราะไม่ใช่ร้องไห้ แต่เขาก็ยังทำให้เธอร้องไห้ซ้ำๆ ทำให้เธอเจ็บปวดกับคำพูดร้ายๆอยู่เสมอ ตอนนี้ในบ้านของเธอเริ่มปิดไฟเงียบไปแล้ว มีเพียงแค่เขาที่ยังมองหลังคาบ้าน ทั้งที่เขามีกุญแจจะเปิดเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันจะต่างอะไรกับคนร้ายที่คอยซุ่มดูเหยื่อ แต่เหยื่อที่เขาคอยมองกลายเป็นผู้กุมหัวใจนักล่าอย่างเขา สมน้ำหน้า เขาโกรนด่าตัวเอง เคยมีรักที่มีค่าอยู่แท้ๆ แต่กลับทิ้งมันไปอย่างไม่ไยดี หูหนวกตาบอด ไม่รู้จักทนุถนอมความรักที่มีให้คงอยู่ แล้วก็ต้องมานั่งด่าตัวเอง ทนทรมานแบบนี้แหละ ในที่สุดไฟดวงสุดท้ายในบ้านก็ดับลง ฐาปกรณ์มองนาฬิกาข้อมือของเขา 5 ทุ่ม เขาสตาร์ทรถถอนใจก่อนจะตรงกลับบ้าน โดยไม่รู้ว่ามีอีกคนที่ยังคงคอยมองออกมาจากในบ้าน ที่ถาปกรณ์คิดไปเองว่าทุกคนคงเข้านอนกันหมดแล้ว ตะวันถอนหายใจ เขารู้จักระวังตัวเพราะตั้งแต่ที่เขาต้องคอยหลบหนีคนของถาปกรณ์ทำให้เขาระแวดระวังรอบตัวอยู่เสมอ และรถหรูคันนี้ก็มาจอดซุ่มอยู่หลายชั่วโมง ทำไมเขาจะไม่รู้ ว่ามาคอยดูความเคลื่อนไหว ตะวันถอนใจเพราะรู้อยู่เต็มอกว่า เขาควรต้องไปขอโทษอีกฝ่าย แต่ยังติดที่วารียังไม่ค่อยแข็งแรง ตั้งแต่ไปอยู่วัดเขาก็ทำอะไรอะไรเป็นแทบทุกอย่าง จนเขานึกอยากจะออกบวช เพราะความสูญเสีย ไม่ใช่ว่ามันไม่ทำให้เขาคิดไม่ได้ ยิ่งมีหลวงพ่อคอยสอนธรรมะ เขาก็ยิ่งซึมซับในรสพระธรรม เขาไม่น่าหลอกลวงรฐานันท์ เขาไม่น่าคิดว่าทุกอย่างมันง่ายดาย แม้เขาจะไม่ได้ล่วงเกินเธอ แต่แค่คำขู่ว่าจะทิ้งสาวน้อยก็ตีโพยตีพาย น้อยใจจนคิดสั้น เขาจึงไม่อาจมีโอกาสได้แก้ตัวอีก มาคิดได้ตอนนี้ก็เสีย สายไปเสียแล้ว คงไม่ต่างอะไรกับน้องสาวของเขา กับถาปกรณ์ แต่มันต่างกันที่วารีเข้มแข็งมากพอที่จะอยู่ต่อไปได้ แต่เขาเองก็ทนให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ เขาต้องทำอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะ สภาพของน้องสาวของเขาตอนนี้ เอาแต่นั่งเหม่อ จนบางครั้งคนมองยังรู้สึกเศร้าไปด้วย ทั้งๆที่บอกว่าไม่เป็นไร แต่ใครเล่าจะลืมความรักลงง่ายๆนัก ไม่มีทาง มันไม่มีทางหรอก แม้แต่เขา ที่คิดล้อเล่นกับความรัก คิดว่าเขาไม่ได้รักรฐานันท์ในตอนแรก แต่ยังอดใจหวั่นไหวไปกับสาวน้อยไม่ได้ ช่างน่าสงสารหากเธอไม่คิดสั้น เขาคงจะปล่อยเธอไป เพราะเขาคงไม่กล้าเทียบชั้นกับเธอ จนเกิดเป็นภัยต่อตัวเธอเอง จนเรื่องมันบานปลายกลายเป็นกระทบกระเทือนไปถึงสองครอบครัวอย่างนี้ เขาเดินไปที่ห้องของน้องสาว เห็นเงาร่างบางที่นอนหลับคุดคู้อยู่บนเตียง จึงเปิดไฟหัวเตียง เขาไม่เคยใส่ใจดูแลน้องสาว เพราะแม่เอาใจเขามาก และคิดว่าน้องก็เป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแรงและเป็นคนเก่ง และในช่วงนั้นเขาก็ติดเพื่อนสำมะเลเทเมาไปเรื่อย จนมาถึงตอนนี้ ที่ต้องหันกลับมาดูแลน้องสาว ที่เหลืออยู่เป็นสายเลือดคนเดียว และเป็นสายเลือดเดียวกันกับเขา เธอบอบบางอ่อนแอ แก้มของเธอยังแนบอยู่กับหมอนที่ยังมีรอยน้ำตาอันเปียกชุ่ม อย่าล้อเล่นกับความรัก คำนี้รุนแรงและมีผลต่อชีวิตของใครหลายๆคน ไม่มีใครมีความสุขได้เพียงอย่างเดียว กับเรื่องความรัก ทุกๆคนรู้ว่ามันต้องมีความทุกข์ และยิ่งต้องห่างจากคนที่รัก ก็ยิ่งเจ็บปวด เขาถอนใจอีกครั้ง เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อน้องสาวของเขา เพื่อพี่ชายของคนที่เขาสูญเสียน้องสาวเช่นกัน เขาเป็นคนเริ่มต้นเรื่องทั้งหมด เขาก็ควรจะจบเรื่องทั้งหมด ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป เขาถอนใจยืดยาว ยกผ้าห่มขึ้น วางบนอกของน้องสาว ที่ทำท่าเหมือนจะหนาวสั่น มือหนาวางบนศีรษะนุ่ม ผมดำสลวยอย่างเอ็นดู ทั้งที่ไม่เคยคิดจะใส่ใจเหลียวแล เมื่อเอื้อมมือจะปิดไฟหัวเตียง กลับเห็นซองยา เขาก็ขมวดคิ้วเข้ม ตาของเขาฝาดไปหรือเปล่า ซองยาเขียนว่า ยาบำรุงครรภ์และยาแก้อาการแพ้วิงเวียนอย่างนั้นหรอ หรือว่า เขาครางในลำคอ วางซองยาเอาไว้อย่างเดิม ในใจของเขาตื่นเต้น หัวใจของเขาระรัว หรือว่าจริงๆแล้ววารีไม่ได้แท้ง รอยยิ้มยกขึ้นมุมปาก น้องสาวของเขาร้ายนัก นี่ถ้าเขาไม่กลับมา เธอคงจะหนีไป มิน่าล่ะ เห็นเอากระเป๋าลงจากรถ คงเกิดเรื่องขึ้นก่อนนะสิ ถึงหนีไม่ได้ เขาเดาเหตุการณ์ ต้องเป็นตามนี้แหละ เขายิ้มออกมา เอื้อมมือปิดโคมไฟก่อนจะออกมาจากห้องนอนของน้องสาวด้วยรอยยิ้มอารมณ์ดี เริ่มคิดวางแผนการ เมื่อก่อนเคยวางแผนให้ตนเองได้เงินจากสาวๆ แล้วทำไมจะวางแผนให้คนสองคนกลับไปรักกันอีกไม่ได้ล่ะ ชายหนุ่มหมายมาดในใจ ทำท่าคิดก่อนจะเดินกลับไปที่ห้องนอนของตนและยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดี ณฐา ได้ยินพี่ไหม จะโกรธพี่หรือเปล่า ถ้าพี่จะยกน้องสาวของพี่ให้กับพี่ชายของณฐา เขาถามออกมาก่อนจะมีลมเย็นๆพัดผ่าน ทั้งที่เขา ก็ไม่ได้เปิดแอร์และไม่ได้เปิดหน้าต่าง นี่คือคำตอบของเธอใช่ไหม เขาถามกลับ แม้จะไร้เสียงตอบ ฐาปกรณ์ส่งเสียงอ้อแอ้ลงมาจากรถ หลังจากที่เมษาพยายามจะพยุงเขาขึ้นไปบนบ้าน แต่เขากลับ ปัดไม้ปัดมือจนเมษาได้แต่จนใจ คุณอรุณีและคุณฐานันเองก็ยังคงรอลูกชายกลับมาบ้าน ยิ่งเห็นสภาพเมาแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ ก็ได้แต่ถอนใจด้วยความสงสาร2 วันมาแล้วที่ลูกชายของท่านเมากลับมาทุกคืน ตั้งแต่ที่วารีออกจากโรงพยาบาล เขาไม่เคยทิ้งงานที่บริษัท แต่ช่วงกลางคืน ก็กลับมาแบบไม่ได้สติ เมากลับมาทุกคืน เดือดร้อนเมษาต้องขับรถพากลับมาทุกที ขอบใจมากนะจ๊ะเมษา คุณอรุณีเอ่ยขอบอกขอบใจเลขาหนุ่ม ครับ ไม่เป็นไร เขาเองก็ยิ้มเซียวๆ แค่ทำตามหน้าที่เพราะรู้ว่าเรื่องแบบนี้คงต้องใช้เวลาเยียวยานานพอดู ผมขอตัวก่อนนะครับ ฐานันพยักหน้า ตบหลังตบไหล่เมษา แทนอาการขอบใจ มองตามภรรยาของเขาที่ตามไปที่ห้องนอนของลูกชายหัวแก้วหัวแหวน คุณอรุณีเช็ดตัวให้ลูกชาย แต่เขากลับส่ายหน้าไปมาทำเสียงอ้อแอใส่มารดา ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เมา เขาบอกแล้วหัวเราะให้มารดา หายหัวเข้าห้องน้ำไปหลบหน้ามารดา เมื่อได้ยินเสียงน้ำท่านจึงถอนใจ หารู้ไม่หรอกว่า เขากลับไปนั่งกอดเข่า ปล่อยให้น้ำเย็นๆชะล้างความเจ็บปวดและน้ำตา ทั้งที่พยายามบอกให้ตัวเองเข้มแข็ง แต่ก็ทำไม่ได้ หากเป็นเมื่อก่อนได้กอดคนร่างบางเขาคงมีความสุข แล้วจะโทษใครถ้าไม่โทษตัวของเขาเอง วารี ผมคิดถึงคุณ เขาพร่ำก่อนจะเงยหน้าให้น้ำราดตัวราดหัวให้สาแก่ใจ รู้ว่าคร่ำครวญไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่ก็ขอเจ็บให้ถึงที่สุด สุดท้ายก็ต้องยอมรับความเจ็บปวดที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง น้ำตาลูกผู้ชาย ยิ่งเห็นรอยยิ้ม ยิ่งได้ยินเสียงหัวเราะของเธอ กลับยิ่งเห็นแววตาเฉยชาเกลียดชังที่เธอมองมาที่เขา อีกนานไหม อีกนานไหมวารี นานไหมกว่าผมจะลืมคุณ ตื่นเช้ามาวันนี้ตะวันทำอาหารอย่างอารมณ์ดี อาหารเช้าง่ายๆสำหรับเขากับน้องสาว ก็แค่ข้าวต้มหมูร้อนๆ แต่เมื่อวารีออกมาจากห้องกลับมีสีหน้าไม่สู้ดี กับอาหารที่มีกลิ่นหอม เธอทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก่อนจะวิ่งพรวดเข้าห้องน้ำและอาเจียนออกมา แม้จะไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลย จนตะวันต้องวิ่งตามเข้าไปดูด้วยความเป็นห่วงเป็นใย น้องสาวของเขามีใบหน้าซีดเซียว เหงื่อออกผุดพรายไปทั้งใบหน้าและหน้าผาก จนเขาต้องหาผ้าขนหนูนุ่มๆมาช่วยซับ ไหวไหมล่ะเรา พี่ชายถามออกมา สีหน้าไม่บ่งบอกความตกใจออกมาเลยสักนิด จนคนที่พยายามเก็บอาการมาตลอด 2-3 วันได้แต่ส่ายหน้า วารีไม่เป็นไรหรอกค่ะ บอกพลางทรุดตัวลงนั่งบนเตียงนุ่ม ตะวันจึงนั่งลงข้างๆเธอ หยิบยาดมในลิ้นชักมายัดใส่มือบาง เธอจึงรีบเปิดฝาดมยานั้นจนรู้สึกดีขึ้น คิดจะบอกคุณปกรณ์เมื่อใด วารีหันมามองหน้าพี่ชายอีกครั้ง เมื่อเห็นเขายังคงยิ้ม จะไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอ ถ้าคนเป็นพ่อเขาไม่มีสิทธิ์รู้ว่าลูกของเขายังมีชีวิตอยู่ เมื่อพูดออกไปแล้ว วารีก็ทำสีหน้าตกใจ พี่ตะวันรู้ เขายิ้มอีกครั้งก่อนจะลูบผมดำสลวยของน้องสาว ก็แค่นึกสงสัย ยิ่งพอเห็นอาการแพ้ของแกก็ยิ่งแน่ใจ วารี คิดให้ดีนะ ท้องของแกน่ะมันใหญ่ขึ้นทุกวัน หลานของลุงก็ต้องมีพ่อ ลุงจะไม่ยอมให้หลานกำพร้าพ่อแน่ ลุงจะไม่ยอมให้พ่อของหลานมาคอยเฝ้ามองหลังคาบ้านอยู่ทุกคืนหรอกนะ ยิ่งพูดยิ่งทำให้คนฟังใจหาย คุณปกรณ์มาเหรอคะ ตะวัน พ่นลมออกจากจมูก เห็นมาจอดรถมองหลังคาบ้านทุกวัน พอไฟปิดหมดบ้านถึงจะกลับ เขาทรมาน แกก็ทรมาน วารีก้มลงมองมือของตัวเอง เธอไม่รู้เลยว่าเขามา อย่าเข้าใจผิดนะว่าฉันจะเลี้ยงหลานไม่ได้ แต่ฉันก็ไม่อยากเห็นแกนอนร้องไห้ทุกคืน ทุกครั้งที่ฉันเห็นแกทำเหมือนว่ามีความสุข แต่แกก็ยังร้องไห้อยู่ทุกคืนใช่ไหมล่ะ แล้วมันจะมีความสุขตรงไหน ตะวันมองน้องสาว พลางภาวนาให้วารีตัดสินใจให้ได้ถูกต้อง เขารอให้เธอพูด แต่จนแล้วจนรอดวารีก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ถ้าแกตัดสินใจแล้วอย่างรอบคอบ ว่าจะเลี้ยงลูกคนเดียว ลุงคนนี้ก็พร้อมจะเลี้ยงหลานนะ พี่จะไม่ทิ้งแกกับลูกหรอก เขายังบอกอย่างอารมณ์ดี วารีจึงพลอยยิ้มไปด้วย เมื่อได้ยินพี่ชายของเธอพูดออกมาแบบนั้น ถึงไม่มีการกอดปลอบเหมือนอย่างครอบครัวอื่น เพียงเพราะเธอกับพี่ชายเพิ่งพูดคุยเปิดอกกันเป็นครั้งแรก มันย่อมมีอาการเคอะเขินอยู่บ้าง แต่เพียงเท่านี้มันก็ทำให้หัวใจของเธออบอุ่น ให้ความมั่นใจว่าเธอไม่ได้อยู่ลำพังเพียงคนเดียว เอาล่ะ สงสัยต้องถามอากูเกิลดูซะหน่อยแล้ว ว่าจะมีอะไรที่คนแพ้ท้องพอจะกินได้บ้างตอนเช้าๆ อาหารเช้าสำคัญที่สุด เขาทำท่าตลกตลก ก่อนจะทำท่ากดโทรศัพท์เพื่อหาข้อมูล ท่าทางของเขาดูแปลกๆ จะว่าไปแล้ว พี่ชายของเธอก็พอมีแรงใจ อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้สู้เพียงลำพังคนเดียว ที่เคยคิดว่าจะไปอยู่แค่ลำพัง แต่ตอนนี้กลับไปไหนไม่ได้ซะแล้ว เพราะพี่ตะวันของเธอคงไม่ยอม อีกอย่างท้องของเธอก็จะโตขึ้นทุกวันทุกวัน ประจานว่า ลูกของเธอยังต้องเติบโตและเธอควรจะตัดสินใจอย่างไรดี เมื่อตะวันเดินออกไปจากห้องของเธอแล้ว วารีจึงได้แต่จมจ่อมอยู่กับความคิดของตัวเอง ร่างบางเดินออกไปทางระเบียง ปล่อยใจไปกับก้าวแต่ละก้าว คิดทบทวนเรื่องทั้งหมดด้วยสติอันครบถ้วน ใช้ทั้งสมอง ใช้ทั้งหัวใจในการตัดสินใจในครั้งนี้ จบแล้วนะคะ โซ่สวาทซาตาน ตอนที่ 23 เนาะ ก็สั้นไปนิดนึงนะคะ ขออภัย ตาเวียนหัวแล้วมีความรู้สึกเหมือนเขียนวนไปวนมา รู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้ ก็เขียนเท่าที่จะเขียนได้นะคะ ตาฝากเรื่องรายได้เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ ตายังไม่แน่ใจนะคะ ว่าวันนี้จะลงนิยายกี่ตอนเนาะ มีคนถามว่ามีกี่ตอนเนาะ ถามทุกวัน ตาก็บอกทุกวัน ตายังเขียนอยู่นะคะ เลยไม่รู้เนาะ แล้วก็หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาในเพจนะคะ คอมเมนต์มาได้เนาะ เดี๋ยวตากดหัวใจให้แล้วก็ดูว่าตาจะตอบอะไรได้บ้างเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเวียนหัวค่ะ ตาไม่ค่อยอยากจะใช้สายตาเลย ขนาดเขียนยังต้องคอยพักสายตาอยู่บ่อยๆ ตาต้องขออภัยกับอาการไม่พร้อมของตาด้วยเนาะ แล้วก็ยังมีอาการเสียงแหบๆเนาะ ก็ <laughs> อดทนกับสภาพนี้ของตาไปก่อนนะ มันยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะรำคาญเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปของตาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยไปนะคะ ทุกการกดอันไลค์ของคุณก็มีผลกับตาทำให้ตาโดนเพ่งเล็งนะคะ แล้วก็ตาฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องเงินเดือนฝากไปแล้ว แล้วก็ฝากเรื่องช่องแมวเนาะ นิยายช่องแมว นิยายแปลนะคะ ช่วยเข้าไปดูหน่อยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าตาคงไม่ได้เอาไว้นาน เพราะว่ามันไม่ใช่นิยายของตานะคะ ก็ตามที่ตาบอกนั่นแหละ ก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็มีแค่นี้แหละเนาะ ยังไงก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ